สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดู Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับ อาการก็คือไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ ก็คืออาการ เกียร์สองนะครับ เวลาเข้าเกียร์สองแล้ว จะมีเสียงดังแกกๆ เสียงดังมากเลยนะครับ เป็นเฉพาะเกียร์สองนะครับ ก็เลย ได้ยกเครื่องลงมา ผ่าเครื่องว่าจะผ่าเครื่องครับ ตอนนี้ ก็ ช่วงแรกไม่สะดวกถ่ายไม่ได้ให้ดูอาการก่อนนะครับ ก็ทำลูกสูบด้วยนะครับ เพราะว่ามีควัน นี่นะครับ ก็ สภาพลูกสูบก็จะเป็น รอยแบบนี้ก็จะเอาไปคว้าน ลูกสูบด้วยนะครับ พวกเสื้อสูบ นะครับผม น่าจะ เป็นโซ่เราลิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ ถอดออกมาดูว่าเฟืองเกียร์เสียหายอะไรก็เปลี่ยนนะครับผม ประมาณนั้นครับ ก็จะมีสองเคสนี้ ก็ เอาเบาะ ที่ขาดขาดอยู่นี่นะฮะ ไปปาดหุ้มใหม่นะครับผม หุ้มเบาะใหม่ ประมาณนั้นครับ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนโดยปลั๊กหัวเทียนมันเสียนะครับ มัน หลุดออกมาเป็นทองแดงหลุดออกมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวซื้ออะไรมาเสร็จเรียบร้อย จะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ ประยุทธ์ ตอนนี้ก็ได้ซื้ออะไรมา เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอะไรกันก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เป็นโซ่ราวลิ้นใหม่นะครับ ซิงเกิลวาล์ว สองตัว แล้วก็เป็นลูกสูบใหม่นะครับ มียางอุดกระบอกดันโซ่อยู่ในตัวลูกสูบด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดู นี่นะครับ เป็นยางอุดกระบอกดันโซ่อยู่ด้านใน เอาไว้สวมกับ ตัวอุดกระบอกดันโซ่นะครับ แกนกระบอกดันโซ่ ลูกสูบก็เป็น ลูกเชียร์นะครับ ขนาด ห้าสิบสาม มิล ไซส์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ไอ้ ศูนย์จุดสองห้า น่าจะ จำไม่ได้แล้ว เนี่ยจะไซส์ ห้าสิบ เพราะว่าหลบวาล์วมาด้วยนะครับ ลูกที่ไม่ใช่ลูก เดิมก็จะได้หลบวาล์วนะครับ เพราะว่า ลูกสูบจะชนวาล์วรวมถึงตัวชายกระโปรงวาล์ว ตรงนี้นะครับ มันจะยาวนิดหน่อย ไม่รู้ว่า เวลาช่วงที่ลูกสูบดันลงมันจะติดข้อเหวี่ยงหรือเปล่า ถ้าติดก็ต้องได้ปาดออกนะครับตรงนี้ เพราะว่ารถลูกค้าเป็นรถแต่งนะครับ ก็ ใช้ลูกสูบใหญ่ ขึ้นมาจาก standard พอสมควร ตัวนี้ก็มียา ยางกลิ้งโซ่นะครับ สลักลูกสูบแล้วก็ชุดแหวน ลูกสูบนะครับ ก็มาให้ดูตัว ชุดเฟืองเกียร์กันนิดนึงนะครับที่มีปัญหา ตัวที่เปลี่ยนไปก็คือ ตัวนี้นะครับเนื่องจาก สึกนะครับผม ตรงนี้นะครับที่เป็นสี่จุดเป็นจุดที่จะล็อก เฟือง เข้ากับเกียร์สองนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเฟืองเกียร์สี่นะครับไม่ใช่เฟืองเกียร์สองแต่เวลาเกียร์มีปัญหาเนี่ย เกียร์สองมีปัญหาดังแกกๆแล้วก็ บิดคันเร่งแล้วก็รถไม่ไปนะครับ แต่ปัญหาเป็นที่เกียร์สี่นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเลื่อนไปล็อกเฟืองเกียร์สอง ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองขับนะครับเป็นชุดเฟืองขับตัวนี้เป็นชุดเฟืองตามนะครับ ชุดเฟืองขับก็คือชุด ตรงนี้ก็จะเป็นคลัตช์นะครับ อ่า อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ฝั่งขวาฝั่งขวาก็จะมาเป็นแกนสเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะ หมุนหมุนหมุนอย่างนี้ก็มาขบกับตัวนี้ก็ทำให้ตัวนี้หมุนหมุนหมุน ไม่ใช่สิครับหมุนไปทางนี้ แล้วก็มาขบตัวนี้ก็ อ่าหมุนมาทางนี้ถูกแล้วเราก็ทำให้ตัวนี้หมุนไปทางนี้ก็จะพาชุดโซ่สเตอร์ไป นะผม ไอ้ผมเรียงผิดหรือเปล่าผิดแล้ว ไม่เป็นไรแต่ที่เสียก็คือ เมื่อกี้อธิบายผิดไป อ่านี่นะครับที่เปลี่ยนไปก็จะมีเฟืองตัวนี้ซึ่งเปลี่ยนเข้าไปแล้ว ก็คือตัวนี้นะครับตัวใหม่ แล้วก็พอดีมาเห็น ทีหลังนะครับเป็น ชุดก้ามปูนะครับ ฝั่งนี้โอเคดีอยู่นะครับเวลาดูก้ามปูสึกก้ามปูสึกรอให้ดูบริเวณที่เป็นเหมือนคล้ายๆเม็ดถั่วนะครับ ที่เป็นขาวๆ ตรงกลางที่เป็น ง่ามนั่นนะครับด้านนี้ปกตินะครับแต่พอดูด้านนี้ครับผม นี่ ด้านนี้จะมีตัวด้านขวานะครับที่มีรอยสึก จะทำให้เกิดการเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ หรือเข้าเกียร์ แล้วมันเข้าไม่สุดแล้วมันก็จะ มันก็จะมีเสียงดังนะครับมันจะไม่ขบกันเต็มที่แล้วมันก็จะ ลูดนะครับประมาณนี้เพราะว่ามันสึกแบบนี้นะครับ สึกแบบนี้ก็เข้าเกียร์ไม่ได้แล้วนะครับ คือก้ามปูนะครับต้องเปลี่ยนด้วย เวลาสั่งซื้อก็ มันจะใช้ได้ด้วยกันนะครับมันจึงเหมือนกันเลยซ้ายขวานะครับ สลับกันได้นะครับเวลาสั่งซื้อก็ซื้อมาอันเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเสียอันเดียวนะครับเราก็จะเปลี่ยนหนึ่งอันนะครับตัวนี้ผม ยังไม่ได้สั่งแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาพอดีไม่ได้เช็คตัวก้ามปูนะคิดว่าเป็นที่ตัวเฟืองอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องรออะไรต่อไปอีกนะครับยัง ไม่ได้ประกอบประกอบไม่ได้ก็รอตัวก้ามปูนี่แหละครับ ถึงจะได้ประกอบตัวเสื้อสูบ อะไรยังมีอีกนะครับเดี๋ยวแนะนำก็เป็นกลองเปลือย แล้วก็การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ปลั๊กหัวเทียนหัวเทียน เอ็น จี เค นะครับ แกน ตัวนี้นะครับแกน มันจะคดนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้สังเกตหรือเปล่ามันจะ อ่านะครับมันจะคด ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะทำให้ น้ำมันรั่วน้ำมันเครื่องรั่วออกจากตัวแกนตรงซีลแกน เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็เสื้อสูบก็ไปคว้านเรียบร้อยนะครับ เสื้อสูบตัวนี้เป็นไม่ใช่เสื้อเดิมนะ เป็นเสื้อแต่ง ที่สั่งซื้อมาจาก Shopee Lazada เป็นลูก ห้าสิบสาม มิล แล้วก็ดูเหมือนว่าปลอกเขาจะใหญ่กว่า ปกติด้วยนะครับ ก็จะคว้านได้เยอะขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้ครับผมก็มาอัปเดตอาการนะครับ รถคันนี้ก็จอด สามสี่ วันแล้วครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสั่งอะไรมาเดี๋ยวประกอบ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันครับ ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับ แต่ก็จะมาอัปเดตอาการรถคันนี้แล้วกันนะครับผม ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เบาะ เปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ชุดแฟริ่งนะครับผม ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคนะผม สตาร์ทติด ง่ายเดินเบาได้นะครับผม แต่เวลาเร่งดูนะครับ เวลาเร่งจะดับ ดูเอาใหม่ หรือเวลาเร่งแล้วมันจะวอดวอดนะครับ หลังจากทำเครื่องเสร็จก็เจออาการนี้นะครับ สาเหตุของอาการบิดแบบนี้ก็คือ มี หลายอย่างแต่ ตัวนี้เป็นที่หัวฉีดนะครับ ถอนหัวฉีดออกมา เบื้องต้นนะครับ ถอนหัวฉีดออกมา ถอนหัวเบอร์สิบตัวนี้ ก็จะมีน็อตล็อกข้างล่างแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งถอดปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ฉีดให้เรา แล้วก็ติดโค้ดต่อไปอะไร ไม่ต้องถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไฟที่กับไปสั่งฉีดนะครับ ก็ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็หันหัวฉีดออกมาด้านนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็สตาร์ทดูนะครับ เช็คดูว่ามันฉีดสะดวกไหมนะครับ แล้วก็เวลาเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย ถ้ามีแรง ถ้ามีแบตเตอรี่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจมี อ่า เสียง ปั๊มติ๊กดังปื๊ดเนี่ย ให้ดูตรงที่ปลายหัวฉีดครับ ว่ามันสามารถกักน้ำมันอยู่หรือเปล่า มีรอยหยดน้ำมัน มีการหยดน้ำมันของที่ปลายหัวฉีดไหมนะครับ ถ้ามีการหยดก็คือ บ่งบอกถึงว่าหัวฉีดตัวนั้นเสียแล้วนะครับ กักน้ำมันไม่อยู่นะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ ต่อไปก็เวลาสตาร์ทนะครับ ให้ดูว่ามันฉีดเป็นละออง ฉีดดีหรือเปล่า ฉีดแรงหรือเปล่า ฉีดสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ สตาร์ท สตาร์ทดูนานๆสักหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ บางที สตาร์ทบางทีมันก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นนะครับ ก็คันนี้หลังจากที่สตาร์ทเช็คดูแล้วก็ฉีดดีฉีดแรงมาก นะครับผมประมาณนั้น การที่เราสตาร์ทแล้วมันฉีดดีฉีดแรงเนี่ย ก็คือแค่การฉีดในระดับที่เราสตาร์ทเนี่ยก็คือแค่ระดับเดินเบานะครับ เราไม่สามารถเช็คตอนที่มันรอบสูงได้ เพราะว่ามันเครื่องยนต์มันไม่ได้ติดนะครับ เรา ก็ถอด หัวฉีดออกมามันเลยไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราจะเช็คเบื้องต้นได้อย่างนั้น ถ้าเกิดฉีดไม่ดีฉีดไม่แรงก็ควรเปลี่ยนหัวฉีด แต่คันนี้ฉีดดีฉีดแรงนะครับ ในรอบเดินเบา ก็อาจจะเห็นว่าเราตอนสตาร์ท เอาเดินเบาปกติเนี่ยมันสตาร์ทติดง่ายเดินเบาได้นะครับ แต่พอเรา เวลาเราบิดคันเร่ง การจ่ายไฟเยอะแต่การจ่ายน้ำมันไม่เพียงพอนะครับ สัมพันธ์กับรอบเครื่องนะครับผม มันจ่ายน้ำมันได้ไม่เยอะพอนะครับ มันก็จะทำมีอาการวูบๆแบบนั้นนั่นเองนะครับ แล้วรู้ได้ไงว่าหัวฉีดเสีย เพราะว่ามันฉีดดีอยู่ใช่ไหมครับ ก็เผอิญว่า คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนั้น หัวฉีดเหมือนกับคันนี้เลย ผมเอาของ หนึ่งร้อยสิบ คลิก หนึ่งร้อยสิบ คันนั้นมาใส่คันนี้ก็ปรากฏว่าบิดติดมือเดินเบาปกติบิดเร่งติดมือเลยนะครับ ก็ ต้องมีตัวสำรองเช็คดูนะครับ ในการเช็คหัวฉีด ในบางครั้งนะครับ ก็คันนี้หัวฉีดยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังไม่มีงบนะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เจ้าของรถบอก นี่ผม งานนี้ผ่าเครื่องเปลี่ยนตัวก้านวัด เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียน ขวานลูกสูบเป็นลูกเชียร์ ไซส์ อ่า ไซส์ยี่สิบห้านะครับผม น่าจะไซส์ห้าสิบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ลูกเชียร์นะห้าสิบสามมิล แล้วก็ เปลี่ยนซิงเกิลวาล์วนะครับผม ไม่ได้บดวาล์ว นี่ใส่ กรองเปลือยไปด้วย ก็ท่อน่าจะเป็นท่อของ อ่า ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถแต่งน่าจะเป็น ท่อของ อ่า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่านะครับ ทรงที่มันกลวยๆแบบนี้ ก็น่าจะประมาณนั้นนะผม น่าจะเอามาผ่าอะไรต่างๆ นี่มีรูตรงนี้ด้วย ก็ฝั่งแกนไฟไม่ได้ทำอะไร ฝั่งนี้ เอาเปลี่ยนแกนเกียร์นะครับผม ประมาณนั้น นี่กล่อง อี ซี ยู นะครับ อี ซี ยู หรือ Honda ก็เรียกว่า อี ซี เอ็ม Engine Control Module อะไรประมาณนั้นนะครับผม นี่ เสียบรูตรงนี้ควรเสียบไว้นะครับ มันจะเป็นรูอากาศ ภายในเครื่องยนต์ มันจะระบายออกมา ตัวนี้จะต่อเข้าหม้อกรองอากาศนี่ก็อาจจะต่อไปที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ควรจะต่อไว้กันอะไร หล่นเข้าไปแบบนั้นนะครับ เปลี่ยนแกนเกียร์ใหม่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยคันนี้ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม อ่า คันนี้ผ่าเครื่องเปลี่ยน ตัว ก้ามปูนะครับผม ก้ามปูสึก เหมือนอย่างที่บอกไว้ก้ามปูมันเป็นแบบนี้มีสองตัวมีสี่ฝั่ง ก้ามปูตัวหนึ่งมันจะมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ก้ามปูตัวหนึ่งสามารถควบคุมการเข้าเกียร์ได้สองเกียร์นะครับ ก็คือเลื่อนมาทางนี้แล้วก็เลื่อนเข้าทางนี้อย่างละเกียร์ ก้ามปูตัวที่สองก็คือ เข้าเกียร์ฝั่งนี้เข้าเกียร์ฝั่งนี้ก็ครบสี่เกียร์นะครับ ก็เป็นรถเวฟประเสริฐมีสี่เกียร์นั่นเองนะครับ พอดีว่าฝั่งที่มันเข้าเกียร์สองนะมันสึก แล้วมันเข้ามันดันนะมันดันไม่สุดเพราะว่าตัวตรงที่มันจะดันตรงนี้ มัน มันสึกนั่นเองนะครับ มันสึกหรอ มันเว้าเข้าไปทำให้มันดันไม่สุด แล้วเกียร์มันก็ไม่เข้า เกียร์ไม่ไม่เข้าสุดนะครับ มันก็จะดังแก๊กตอนนี้ก็เข้าเกียร์ได้ปกติแล้วนะครับ เข้าเกียร์สองไม่ดังแล้ว ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับ แต่ จะมีตรงที่มันวูบๆนั่นแหละครับ มันจะวูบๆหน่อย แต่ก็พอขี่ได้แต่มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ประมาณนั้นก่อน ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ถ้าเปลี่ยนหัวฉีดก็ ล้างถังน้ำมันด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นครับผมผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้ก่อนก็ได้ ถ้าใครยังไม่ปิดคลิป นี่มันสึกนะครับ ก้ามปู สึกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ ก็ถ้าใครอยากซ่อมรถนะครับ แนะนำ เป็นถุงมือแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้มาโชคโชนแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ มันจะช่วยกันน้ำมันไม่ให้เข้าเล็บนะครับ มันจะมีซีลตรงนี้ อ่า ซื้อตามตลาดทั่วไปงานไม่ดีนะครับ ซื้อที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับผม งานตรงชุบตัวนี้มันจะดีมาก คู่ละยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ แต่ผมไปซื้อแล้วมันหมด พอดีก็เลยเล็บมือก็อาจจะ ประมาณนี้นะครับ ปกติซ่อมรถไม่ได้ดำขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณครับ พอดี ใส่ ตัวถุงมือที่มันเป็น อ่า แบบนี้ ถุงมือแบบนี้มันไม่ได้กันน้ำมันนะครับ ก็เลยสภาพอย่าง ที่เห็น แล้วก็นี่ก็ประมาณ สามสี่ วันถึงจะ กลับมาปกติไม่ใช่ว่ารักสวยรักงามอะไรอย่างนั้นครับ ซ่อมรถ แต่มันก็ สะอาดมันก็ดีกว่าไม่สะอาดนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าครับผม ตอนเช้ามีหมอกสวยมากนะครับ อ่านอกเรื่อง สวัสดีครับ